มาด้วยกันหมดแล้วแหละค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์เหรอ
สุรินทร์เยกแม่บาน
เยคเมลบานเยคุยกับบาน
ใครเคยมาบวช
ยังไม่เคยค่ะ
ใครเคยมาบวช
ไม่กัน
พูดได้
ยังไม่เคยมาบวชเหรอ
ไม่หลวงพ่อที่วัดเขาดู YouTube ของทางนี้แล้วอยากได้ก็เลยมาวัด
หลวงพ่อที่วัดเธอ
ค่ะที่วัดที่บ้านเจ้าคณะอำเภอ
ที่บ้านเธอสุรินทร์
ค่ะ
บอกว่าญาติโยมช่วยมาทีมาเอาให้ทีหนึ่งเพราะท่านขอไอ้บูชาไปองค์หนึ่งใช่ไหม
ท่านอยากได้ก็เลย
เจ้าคณะอำเภอครับ
ฮะ
เจ้าคณะอำเภอ
เจ้าอำเภออ่ะอ้าวโมทนาด้วย
ค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
ดู YouTube หลวงพ่อดูทุกวันเลย
สาธุอ้าวท่านเจ้าคณะอำเภอขอชัยชนะจงบังเกิดขึ้นลูกหลานมาแล้วตามคำบัญชา
ให้
ของเจ้าคณะอำเภอบัดนี้เอาเปิดออกมาดูเด้ ไอ้มิสเตอร์เพีย
ตรงนี้ผูกยุ้งไฟหาไม่
นี่เอาถือแท่นไว้ด้วย จะได้อาสาธยายนี่ได้ทำพิธีมาแล้ว ขอพระคุณเจ้าเจ้าคณะอำเภอจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมอำเภออะไร ไม้
สำโรงทาบ
น่ะ
อ้าว
สำโรงทาบ
ทาบ
สำโรงทาบอ๋อนี่ บัดนี้ท่านพระคุณเจ้า คณะอำเภอท่านได้มีเมตตา ปรารถนาจะให้พระยอดธงเป็นพระของประเทศชาติ เป็นพระของชัยชนะทางโลกและทางธรรม บัดนี้ได้อาราธนาอัญเชิญพระพุทธรูปนามว่า พระพุทธยอดธงชัยชนะสิริมงคล อุดมสมบูรณ์และ <coughs> สำเร็จธรรม ด้วย พระบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้โปรดประทานพรให้ พระคุณเจ้าคณะอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ได้มีชัยชนะร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ เจริญรุ่งเรืองสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมพาญาติโยมลูกหลานเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วย กันทุกคนทุกท่านเถิด หลวงพ่อนี่ใช้ได้เว้ย ท่านแสดงว่าท่านทันสมัยมาก เขาชื่ออะไรแม่โสภาเหรอ
ใส่ชื่อคนที่มารับ
ใช้ชื่อญาติโยมเหรอ
ญาติโยมค่ะแต่หลวงพ่อ
ร่วมบารมี โยม แม่โสภา นุรีจันทร์ ก็ได้ทำภารกิจตามที่หลวงพ่อ ท่านเจ้า คณะอำเภอ สำโรงทาบได้บัญชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยมั่งมีสีสุขร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสเทวดาคุ้มครองได้มีโชคมีลาภได้เข้าถึงความสำเร็จสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด นี่มาจากสุรินทร์ ขอบอกนะจังหวัดไหนนะมีพระองค์นี้นะจังหวัดนั้นจะเจริญรุ่งเรือง ไม่มีภัยไม่มีโทษ จังหวัดอะไร ตรังเหรอมีไปแล้วยัง สาธุที่เธอไปให้วัดนะจะมีแต่ชัยชนะ แสดงว่าหลวงพ่อใช้ได้เว้ย แสดงหลวงพ่อเคยเป็นทหารเอกของแผ่นดินสยามมาก่อนแง่เลยรู้สึกเขารักชาติใช่ไหม
วันนี้ไง